เดี๋ยวเดี๋ยวอะไรอะไรนะฮะ
เขายุ
อะไรคุณแม่ จูบเลย จูบทุกวันอยู่แล้ว
อืม
เพราะไม่มีใครให้จูบแล้วสามคนก็นั่งจูบอยู่สามคนนะฮะ
นั่งจูบกันอยู่สามคน
ใช่ฮะ
ใช่
ผมรู้สึกว่าใครฉีดน้ำสงกรานต์ใส่ผมหรือเปล่าฮะตอนนี้
ไม่ใช่เราเราร้องเพลงเราร้อนไงมันเลยเหงื่อออก
ไม่มีนะ ถ้าร้อนแบบนี้พี่ต้องร้องคนเดียวบ้างตรงนี้
ฮะ
มีเพลงใหม่หรือยังตอนนี้
พี่มีซิงเกิลล่าสุดจะมาฝากพี่น้องชาวไอคอนทุกๆคนด้วย
ชื่อเพลงอะไร
โง่เพื่อรอครับ
โง่เพื่อรอ
ใช่
อันนี้เป็นชื่อเพลง
ชื่อเพลง
โอเคครับอ่ะฝากเพลงพี่ชายด้วยครับโง่เพื่อรอวันนี้ฟังสดๆจากพี่ชายก่อนแล้วเดี๋ยวมารวมกันสามคนครับปรบมือต้อนรับหน่อยครับ
เออ ครับ
เดี๋ยวมาเดี๋ยวมา
เออดี มีมีแดนเซอร์ไหม มีด้วยเอาล่ะเตรียมตัวโดนหลอกได้เลย ฝากไปด้วยนะครับโง่เพื่อรอนะครับซิงเกิลใหม่ล่าสุดนะฮะ มันคาบในอกมันโศกในสวง ใจพี่ถูกลวงลวงใจไม่คึง หลอกกันก็รู้ยังสู้ยังคืนยังพร้อมจะยืนฝืนใจเอาไว้ ทั้งที่รู้อยู่เธอมีคู่เธอ รู้ต้องลงเอ่ยหัวใจมองไม่ ยอมถูกไฟรักแผดเศร้าเผาใจ จะหวังอะไรใจยืมเขาเชย แก้วแหวนนาฬิกา พอเพียงเอ่ยมา ก็พร้อมจะซื้อให้ กระเป๋าใบใหม่ จำเป็นต้องใช้ ซื้อให้ ตามเคย ก็คนมันรัก รักเธอแม่ไม่ ลงเอย ทนฟัง บ่อยเลย คนเขาเอ่ยเขาหา ว่าโง่ มันช้ำในอกมันฟก คำลวง แผลลึกเต็มสวงช้ำจนได้ ล หลอกกันให้รักโกหกคำโต ก็พร้อมจะโง่เป็นโคเป็นควาย แก้วแหวนนาฬิกา ขอเพียงเอ่ยมา ก็พร้อมจะซื้อให้ กระเป๋า ใบใหม่ จำเป็นต้องใช้ ซื้อให้ ตามเคย ก็คนมันรัก รักเธอแม่ไม่ ลงเอย ทนฟัง บ่อยเลย คนเขาเอ่ยเขาหา ว่าโง่ มันช้ำในอกมันฟก คำลวง แผลลึกเต็มสวงช้ำจนได้โล หลอกกันให้รักโกหกคำโต ก็พร้อมจะโง่เป็นโคเป็นควาย หลอกกันให้รัก หักใจไม่ไหวโง่เพื่อรอใจ รอเธอรัก จริง ขอบคุณครับขอบคุณเสียงปรบมือด้วยนะครับผม ขอบคุณมากร้องเพลงเร็วไปแล้วผมไม่ทราบว่า ทุกๆคนได้เต้นกันหรือเปล่าได้เต้นกันไหมฮะ ได้เต้นกันไหมครับ และอยากเต้นอีกไหมฮะ ถ้าอยาก เดี๋ยวผมจัดให้ครับเข้าเวรรอครับเชิญสลับรับเต้นกันได้เต็มที่เลยนะฮะ เฮ้ยเฮ้ย ไปโดนเขาลอกอีกแล้ว น้องแก้วไม่เข็ด ก่อนเคยช้ำใจ อยากได้เพชร ต้องมาโศกา น้ำตาเล็ดนึกว่าเข็ดก็ยัง ไปโดนคลอกอีกซ้ำน้องไม่จำไว้มั่ง อย่าไปหลงเพลินกับเงินทาง พี่คนรักจริง กับชิงชังต้องมานั่งช้ำใจ ติว่าพี่จ นจะจนนี้แล้วเศรษฐีเป็นไง เขาโลภเขาชม จนสมหรือไทยเขาโลภเขาลวงโอ้ยแม่พวงมาลัยจะเอ่ยว่า สะใจมากกลับไปเสียเธอคนดี มารักกับพี่นี้ต่อ พี่ยอมรับเด่นเขาเวนรอ ลูกคนหัวปีถ้าไม่มีพ่อ แล้วพี่จะขอ รักเองสเต็ปอยู่ไหน เฮ้ยเฮ้ยจ้าจ้าจ้า สวัสดีทางด้านขวาด้วยนะจ๊ะด้านซ้ายด้วยนะฮะ อีกทีอีกที คุณแม่หันป้ายไฟผิดนะหันกลับมาด้วยโอเคดีมากอย่างนั้นดีมากผมจะได้เห็นด้วยนะ ร้องกันแล้ว ติว่าพี่จนจะจนนี้แล้วเศรษฐีเป็นไง เขาโลภเขาชม จนสมหรือไทยเขาโลภเขาลวงโอ้ยแม่พวงมาลัยจะเอ่ย กลับมาเสียเธอคน ดี มารักกับพี่นี้ต่อ พี่ยอมรับเด่นเขาเวนรอ ลูกคนหัวปีถ้าไม่มีพ่อ แล้วพี่จะขอ เลี้ยงเอง ขอบคุณครับ
เรา
เพราะว่าดูอยู่ทุกๆสเต็ปนี่จะได้ของรางวัลดีๆแน่นอน
ไม่เน้นสวยเน้นเต้นแตก ยังไงฮะ สวัสดีครับคุณชื่ออะไรครับอยากทำความรู้จัก กับคุณจังเลย โอ้น้องไม่ซ้ำเชยผมอยากลงเอยกับคุณจริงๆ อันตัวผมนี้ยังโสดนะครับอยากให้คุณได้รู้จัก กับความปุ้งปิงนะ ก็ผมนั้นชอบคุณจริงๆมาลองฟุ้งฟริ้งกับผมดูไหม
ว่าโอ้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  เชิญคุณมาลองสัมผัส อยากให้คุณมาลองรัก เรามารักกันดูไหม
ยังไงจ๊ะ
แต่พอดูอีกที ทำไมเธอมีคนอยู่ข้างกายโอ้ยใจสลายสุดท้ายเธอมีแฟนแล้ว
ร้องกันมา
ปะโถเอ้ยสุดท้ายก็กินแล้วเธอมีแฟนอยู่แล้วเราคงต้อง say goodbye ปะโถเอ้ยฉันน่าเสียดายเธอพลาดโอกาสดีๆไปไม่ได้เรามาเป็นแฟน
ปะโถเอ้ยเราทั้งหล่อทั้งมาดแมนฉันไม่ได้เราไปควงแขนเธอคงต้องเสียใจ ปะโถเอ้ย
ปะโถเอ้ย ปะโถเอ้ยน่าเสียดายแทนเธอจริงๆ
ขอเสียงให้ซ่าหน่อยแล้ว
สุดยอดโอ้ด้านหน้าดีมากทำต่อไปห้ากระเป๋าก็ได้ขึ้นไปแล้ว
นักเพิ่มเลย
Let's go ไปไอตัวผมลูกหล่อแสนดีได้ได้คบสักทีรับรองมีความสุข
พบผมคุณจะไม่เป็นทุกข์เราจะได้สนุกสนานกันทั้งคืน
แต่เสียดายเธอมีแฟนอยู่แล้วเราเลยต้องกินแห้วพาชีวิตสดชื่น
ผมเองแทบล้มทั้งยืนเธอมีใครคนอื่นจูงมือผ่านไป
ว่าโอ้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  เชิญคุณมาลองสัมผัส อยากให้คุณมาลองรัก
ด้านนี้ยังไงฮะ
เรามารักกันดูไหม
บ้านน้องหมิวก็มาด้วย
แต่พอดูอีกที ทำไมเธอมีคนอยู่ข้างกายโอ้ยใจสลายสุดท้ายเธอมีแฟนแล้ว
ยังไงฮะอีกสักเที่ยว
ปะโถเอ้ยสุดท้ายก็กินแถวเธอมีแฟนอยู่แล้วเราคงต้อง say goodbye ปะโถเอ้ยฉันน่าเสียดายเธอพลาดโอกาสดีๆไปไม่ได้เรามาเป็นแฟนปะโถเอ้ยเราทั้งหล่อทั้งมาดแมนเธอไม่ได้เราไปควงแขนเธอคงต้องเสียใจ ปะโถเอ้ยเฮ้ยเฮ้ยปะโถเอ้ยเฮ้ย ปะโถเอ้ยน่าเสียดายแทนเธอจริงๆ ปะโถเอ้ยสุดท้ายก็กินเธอเธอมีแฟนอยู่แล้วเราคงต้อง say goodbye ปะโถเอ้ยฉันน่าเสียดายเธอพลาดโอกาสดีๆไปไม่ได้เรามาเป็นแฟนปะโถเอ้ยเราทั้งหล่อทั้งมาดแมนเธอไม่ได้เราไปควงแขนเธอคงต้องเสียใจ ปะโถเอ้ย ปะโถเอ้ย ปะโถเอ้ยน่าเสียดายแทนเธ จริง
ปะโถเอ้ยเฮ้ย
ปะโถเอ้ยปะโถเอ้ยน่าเสียดายแทนเธอ จริง
มาพร้อมกัน
จ้าจ้าดาดาจ้าจ้าจ้าดาดา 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 จ้าจ้าดาดาจ้าจ้าจ้าดาดา
ถูกใจเธอจนได้ ถูกใจเธอจนได้ เมื่อเธอมาทำให้จิตใจของฉันเต้นรัวยิ่งเจอก็ยิ่งชอบยิ่งชอบก็ยิ่งกลัวรู้ไหมคนดี
บางทีเธอก็ใช่ บางทีก็ไม่ใช่ ดูเธอมีใจให้แต่บางทีเหมือนไม่มีก็เดาใจเธอยากไม่รู้ว่าที่จริงนั้นคิด
พร้อมกัน
อย่าทำให้รักเดี๋ยวมันหลงเดี๋ยวมันรักฉันตั้งหลักไม่ทันเดี๋ยวจะรั้งไว้ไม่ไหวรักเป็นปากหัวใจทำไง จะดึงออกไปก็ดึงไม่ออกอย่าทำให้คิดถ้าไม่รักฉันสักนิดเข้าใจผิดขึ้นมาฉันไม่รับผิดชอบมาทำให้เธอตลอดถ้าเพลินไปกอดแล้วเธอจะว่ายังไง จ้าจ้าดาดาจ้าจ้าจ้าดาดา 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 ก็เลยชอบคนไหนอย่าเลยเธอฉัน
ร้องได้ช่วยร้องฮะ
เป็นเหมือนมีฉัน
ร้องสักๆนะฮะ
เธอรักเธอรักกันก็ว่ากันไป ฉันตั้งหลักไม่ทันเดี๋ยวจะรั้งไว้ไม่ไหวรักมันปากหัวใจทำไง จะดึงออกไปก็ดึงไม่ออกอย่าทำให้คิดถ้าไม่รักฉันสักนิดเข้าใจผิดขึ้นมาฉันไม่รับผิดชอบมาทำให้เธอตลอดถ้าเพลอไปก่อนแล้วเธอจะว่ายังไง โซโล่
ขอเสียงคนรัก อาร์ เอส เอส อีกรอบนึงนะครับ ตัวแทนบ้านน้องเหมียวมาด้วยใช่ไหมฮะ
อย่าทำให้รักเดี๋ยวมันหลงเดี๋ยวมันรัก
ฉันตั้งหลักไม่ทันเดี๋ยวจะรั้งไว้ไม่ไหวรักมันบังหัวใจทำไง จะดึงออกไปก็ดึงไม่ออก อย่าทำให้คิดถ้าไม่รักฉันสักนิดเข้าใจผิดขึ้นมาฉันไม่รับผิดชอบมาทำให้เขินตลอดถ้าเธอไปกอดแล้วเธอจะว่ายังไง จ้าจ้าดาดาจ้าจ้าจ้าดาดา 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 อ่า มาฮะ มาที่นี่แล้วขับมอไซค์แถวไอ
ขอบคุณมากครับแม่ ขอบคุณครับ
พอทราบอายุควันตาน้องเอ๋ยตาหน้าตาตาปริบปริบ น้องอายุสามสิบสามสิบทำไมยังสวย
ยังเต่งยังตึงตึงมาละน้องเอ้ยขาวจางขาวดังอามวย ยิ้มยังหวานเสียด้วยตาโอยยังมองตาแป๋ว
โอ้ใครจะเชื่อ
คุณเหลืออายุมากแล้ว สามสิบยังแจ๋ว แจ๋วซะจนหน้าที โอ้แม่มะพร้าวเนื้อตันละน้องเอ๋ยมาบันเอาเมื่อตอนสามสิบ
ให้สี่สิบเลย
โอ้แม่แก้มสี่ ห้าสิบดูสิยังสู้
ยาวไปฮะ ขอบคุณครับ
จ้าจ้าจ้า
สรรหาท
เฮ้ยเท่อะ โอ้ใครจะเชื่อ
ำว่าแม่บุญเหลืออายุมากแล้ว สามสิบยังแจ๋วแจ๋วจะจนหน้า
เอาเนื้อตายละน้องเอ้ยมามันเอามาตอน
สามสิบ โอ้แม่แก้มสอง สามสิบดูสิยังสวย
อ่า
ข
ได้ไหมครับ
โอ้โห
อ่า
นี่ พี่ข้องใจเลยอย่าง ก่อนที่จะมอบของรางวัลเนี่ย พี่ข้องใจอย่างหนึ่ง
เข้าใจเรื่องอะไร
ไอ้มาลัยที่เหมือนที่ทำเหมือนลอตเตอรี่เนี่ย พี่ไม่ได้พี่ไม่ได้ข้องใจรูปลักษณ์นะ
ชมชื่อ ครับ
พี่ข้องใจชื่อ
อ๋อ
คืออะไร
หมื่นแปดเหรอเป็นด้อมเราเป็นฉายาฮะ
อ๋อเป็นฉายา
อ่าแฟนทางทวีตขอบคุณมากครับรับด้วยสวัสดีครับ ขอบคุณมากนะครับขอบคุณครับ
ครับผมครับ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ ขอบคุณมากครับอ๋อคุณแม่ขอโทษนะครับ ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับแม่ ครับ
จ้าจ้าจ้า
ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ
ใบละสี่สิบครับแม่
เอาละตอนนี้ขอเสียงปรบมือกับไรอัลซันฟอร์มด้วยค่ะ
ใช่ใช่พี่
วู้ อ่า
โอ้มาลัยน้ำใจหลั่งไหลกันมาโอ้
อ่าเดี๋ยวเดี๋ยว
เหมือนวันไหลไอคอนสยามเลยนะคุณมาลัยน้ำใจเนี่ยไหลกันมาไม่หยุดเลยค่ะ
ขอบคุณครับ
นี่ฮะโอ้โหพ่อแม่แม่ในวันนี้มีความสุขมีความสุขกันนะฮะ
ขอบคุณครับ ขอบคุณ
โอ้โห
เออ
ครับ ขอบคุณครับ
เดี๋ยวยังไงเรานั่งรอรับตรงนี้เผื่อใบไหนหลุดลงมา
นะ อ่ะเดี๋ยวระหว่างนี้นะฮะเดี๋ยวเราจะได้ขออนุญาตนะครับคุยกับน้องๆทั้งสามคนกันนะฮะมาร่วมพูดคุยกันครู่หนึ่งส่วนพ่อพ่อแม่แม่ท่านไหนนะใครยังไม่ได้มอบมาลัยน้ำใจนะจ๊ะไม่ต้องกลัวนะเดี๋ยวช่วงท้ายเรามีเซลฟี่กันเดี๋ยวเรามามอบกันช่วงหลังได้นะครับ
เดี๋ยวมีให้อีกนะฮะ ครับครับ
เอาตอนนี้เดี๋ยวขออนุญาตขอแม่แม่ทุกคนค่ะเดี๋ยวขอพูดคุยกับน้องๆหน่อยครับขอเสียงปรบมือกับไรอัลซันฟอร์มหน่อยจ้า
ขอบคุณครับ
อ่ะเดี๋ยวขออนุญาตเชิญน้องๆตรงกลางสักครู่หนึ่งนะครับ
ครับครับ
ขอบคุณมาลัยน้ำใจเดี๋ยวเรามี
โอ้ดู
เดี๋ยวมาใหม่ฮะเดี๋ยวมาใหม่
เวลาเดี๋ยวเรามีช่วงเวลาให้อีกนะแม่แม่นะแป๊บนึงนะเดี๋ยวเรามีช่วง
ขอบคุณมาก
โอ
เวลาให้อีก
้
โอ้โห
สุดยอดสุดยอดวันนี้
อันนี้พี่ไรอันเราจัดเต็มมากนะเดี๋ยวแม่แม่แป๊บนึงนะ
พลังแห่ง
เดี๋ยวพูดคุยกับน้องๆกันสักครู่เดี๋ยวเราเปิดโอกาสให้แม่ๆได้มอบมาลัยน้ำใจกันอีกสักครู่เดียวค่ะ
แฟนคลับของ โอ้นี่เอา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 
นี่ค่ะ
สวัสดีน้องๆทั้งสามคนด้วยนะฮะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับโอ้โหสวัสดีครับ
เอาอย่างนี้เป็นห่วงน้องเดี๋ยวช่วย
เออ
มีตรงไหนให้ช่วยบอก
พี่แนะนำว่าอย่าเอาใกล้คนคนนี้เลยนะฮะ
ทำไมครับพี่
เป็นมิตร
ไวมากเลยใช่ไหม
หันมาทีหมดแผงเลย
มิตรภาพอะครับ
มิจฉาชีพ
วันนี้ได้เจอตัวจริงแล้วนะฮะน้องไรอันน้องซันน้องฟอร์มนะฮะทุกคนวันนี้เป็นไงฟินไหมฮะ
สนุกไหมจ๊ะแม่จ๋า
แววตาทุกคนมีความสุขมาก
โอ้ แววตาเปรียบประดุจเหมือนตอนเห็นแบบว่าสามหนุ่มของเราบวชแล้วปลื้มปิติอะไรขนาดนั้นเลยนะอารมณ์ประมาณอย่างนั้นเลย
นี่อย่างแรกอย่างแรกที่แบบจะขออนุญาตคุยกับน้องๆก็คือวันนี้ทั้งไรอันทั้งซันทั้งฟอร์มมาเจอกันกับโอ้โหคุณพ่อคุณแม่นะฮะที่ไอคอนสยามกันมาในช่วงเทศกาลสงกรานต์ด้วยวันนี้ รู้สึกยังไงกันบ้างอ่ะทีละคนเลยก็แล้วกัน
เอาทีละคนเลยมาไอคอนสยามมาจัดหนักจัดเต็มกัน
มาช่วงสงกรานต์ด้วย
ต้องบอกว่าสำหรับผมเองเนี่ยครับคือได้มีโอกาสมาเล่นคอนเสิร์ตที่ไอคอนสยามครั้งนี้เป็นครั้งแรกด้วย
โอ้
ซึ่งได้มาเจอกับผู้คนที่มากมายแล้วก็เป็นเวทีที่เราขึ้นมาแล้วเรารู้สึกว่าเราประทับใจมากเพราะว่าภาพที่เราเห็นคือมันยิ่งใหญ่แล้วก็อบอุ่นมากๆครับผม
นี่มารอบนี้ครั้งแรกให้มาทุกวันเลยดีไหมจ๊ะแม่จ๊ะ
ให้ให้มาอีกดีไหม พรุ่งนี้มาอีกดีไหม
เออ
นี่ไม่เหนื่อยกันเลยนะพวกเราเนี่ย
โอ้โหสู้นะ สู้นะอ้าว
อาปาอาปาน้องสารน้องสารบ้าง
เชิญครับ
ครับก็อยากขอบคุณครับขอบคุณแฟน อาร์ เอฟ เอฟ ขอบคุณผู้ใหญ่นะครับที่ให้โอกาสครั้งแรกเหมือนกันครับไอคอนสยามเหมือนว่า จะมาเที่ยวครั้งแรกด้วย
โอ้
ใช่เพราะไม่เคยได้มาฝั่งนี้เท่าไหร่ครับเราจะมีงานแถบนู้นตลอดแต่วันนี้มีโอกาสแล้วก็แม่ๆของ
ครับ
อาร์ เอฟ เอฟ มาเป็นกำลังใจจริงๆพร้อมกับ แฟนเพลงหรือว่าทุกคนที่มาเที่ยวไอคอนสยามได้มาเป็นกำลังใจให้กับพวกเราแล้วเราก็ได้มาพบปะครั้งแรกด้วย
ครับ
อยากขอบคุณครับแล้วก็ชื่นใจกับมาลัยที่ตั้งใจทำให้เราสามคนด้วยนะครับขอบคุณมากครับ
นี
ขอบคุณค่ะ น้องสารน้องสารอ่ะ
่
ไรอันบ้างไรอัน
มาถึงสุดหล่อของเราบ้างฮะไรอันครับ
ครับผมครับผมมาครั้ง
โอ้ยยังไม่ทันพูดเสียงอ่อนเสียงหวานกันแล้ว
มาครั้งแรกเหมือนกันครับ มาพร้อมกันกับสามคนนี้เลยนะฮะแล้วก็รู้สึกว่า เราตื่นเต้นคือเจอผู้คนเยอะนะนี่ก็ไปทักฝรั่งสามสี่คนแล้วฮะ
อะไรนะฮะ
ทักฝรั่งมาสามสี่คน
ไม่เขาหวังดี
อ๋อ
ไปทักเขาว่าไงโอ้ย
ครับผมก็ขอบคุณทุกท่านนะครับผมที่มาให้กำลังใจพวกเราสามคนในวันนี้แฟนคลับอาร์
ครับ
เอส เอฟ พวกเราครับผมดีใจมากครับ
นี
อ่ะเดี๋ยวอย่างนี้พี่ยีนพี่ยีนไหนไหนหนุ่มๆเนี่ยสามหนุ่มยุ้งข้าวเรคคอร์ดของเรามาไอคอนสยามแล้วค่ะเดี๋ยวฝากเชิญชวนนิดหนึ่งเพราะพรุ่งนี้วันไหลไอคอนสยามอีกหนึ่งวัน
่ จ๊ะ ครับ เออที่
เชิญชวนแม่ๆเชิญนักท่องเที่ยวมาเที่ยวที่งานเราที่ไอคอนสยามกันนะคะ
คือที่อื่นเนี่ยอาจจะหยุดหมดแล้วนะฮะหรือถ้าเกิดจะไปวันไหลก็ต้องไปไกลไงแต่
มา
ครับ
พรุ่งนี้กรุงเทพที่ไอคอนสยามยังมีอีกหนึ่งวันอยากให้
ที่พวกเรา
ใช่
สามคนช่วยชวนหน่อยฮะ
พรุ่งนี้เห็นว่าเป็นศิลปินของ Workpoint ด้วย
ครับ
อ่าใช่แล้ว
ใช่ครับ ก็อยากให้แม่ๆทุกคนถ้าใครว่างนะครับผมขอเป็นตัวแทนของ อาร์เอสเอฟ
เชิญชวนแบบเป็นลิเก
ฮะ
เป็นกลอนเป็นกลอน
เชิญชวนเป็นลิเก
อุ้ยเอา
โอ้เอาอย่างนั้นเลย
เอาแบบพิเศษพิเศษใส่ไข่ไปเลยอ่ะ
เอาอย่างนั้นเลย
ไหนๆมาแล้วต้องไม่ธรรมดา
แม่ดันเป็นลิเกซะด้วย ใครมา คน ที่เป็นเศรษฐี มียศถา นะผู้ชมกันหน้า เวที
โอ้โห
สงสัยปีหน้าได้มาเล่นลิเกแล้วล่ะ
เสียงหวานเหลือเกินพ่อโอ้ย
โอ้โห ลูกลูกคอนี่สูงกว่าไอคอนสยามเลยนะขึ้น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 ไปเลยอ่ะ
โอ้ย
เออ
ครับ
แม่แม่ฟินกันยกใหญ่แล้วตอนนี้
ชวนชวนขนาดนี้แล้วพรุ่งนี้มาไหมฮะ
ชวนขนาดนี้เราใจอ่อนมาไหมคะ
ใจอ่อนไหม
มาไหม
มานะ
โอ้
และอันร้องเป็นลิเกสักหน่อยแม่แม่ไม่
โอ้ย
เอาแล้ว
เคยฟังจริง
โอ้
เออมาลองฟัง
ได้เหรอ
อ่ะให้
ได้ไหม
เอากรเดียวกันเลย
นิดเดียว
ไม่รู้เขาเล่นกันเองแล้วตอนนี้เขาคุยกันเองแล้ว
เออ
เขาจัดให้พิเศษเลย
ยังไงดี มีเสียงกระซิบมีพายกระซิบ
ต้องเป็นพายกระซิบด้วย
ต่อบทต่อบทต่อบทเออ
เอื้อนเอื้อนท่านไหน
อ่ะค่อยๆกระซิบ
เป็นไงล่ะ
ใครมาไอคอนสยาม
โอ้โห
นี่เป็นเศรษฐีมีเยอะไม่ร้องเองอ่ะ
เขาบอกเราอยู่ไงเราจะได้ร้องได้
อ๋อ
โอ้ยแค่นี้ก็หวั่นไหวแล้ว
ประมาณนี้แล้วกันครับ
ครับผม
เอาปรบมือให้หน่อยนะคะ
มีแต่ สุดยอดมาก
โอ้โหนี่ขนาด
ชวนมาเที่ยวแบบพิเศษพิเศษสไตล์ของเขาค่ะ
นี่ขนาดว่าแบบว่าไม่ได้ซ้อมก่อนนะฮะร้องเลยนี่ยังขนาดนี้เลยอ่ะ
ใช่ครับ
เดี๋ยวก่อนจะเซลฟี่กันอยากจะให้ทั้งสามหนุ่มฝากผลงานหน่อยเพราะเชื่อว่าเดี๋ยวตอนนี้ผลงานต้องติดตามกันอีกเยอะเลยนะฮะเราต้องวางตารางกันให้ดีเอาทีละคนเลยก็แล้วกันฮะเชิญเลยฮะ
ครับ ครับผมฟอร์มนะครับก็ฝากไว้ด้วยนะครับซิทคอมอาจารย์คงนะครับแล้วก็มีผลงานเพลงก็ติดตามได้ทาง YouTube ของยุ้งข้าวเรคคอร์ดครับทุกคนเลยครับขอบคุณมากครับ
นี
น้องป่อมค่ะ ขอบคุณค่ะ
ครับ ของซันก็มีเจ๊ฝ่ายยอดนักสืบครับ เป็นซิทคอมทางช่อง Workpoint แล้วก็ YouTube ยุ้งข้าวพาเพลินครับ แล้วก็ละครข้ามช่องด้วยได้มีโอกาสครับ ช่องเจ็ดปล้นเหนือเมฆครับ ก็ฝากไว้ด้วยครับ
น้องซันค่ะไปติดตามกันได
โอ้โห
้
ผมก็ไม่หมดหนี้จันทร์ถึงศุกร์ครับแล้วก็ผลงานต่างๆติดตามได้ที่ YouTube เข้าเรคคอร์ดครับแล้วก็พวกเราสามคนก็มีละครร่วมกันด้วยนะฮะเพลงมารำคำเขื่อนแก้ว
ครับผม
ครับผมช่อง Workpoint ฝากติดตามด้วยครับ
นี่โอ้โหฟังเพลงอย่างเดียวยังไม่พอนะฮะต้องไปติดตามผลงานการแสดงของน้องๆเขาด้วยอ่ะเดี๋ยวตอนนี้ถ่ายรูปไหม
เซลฟี่กันเลยไหมเซล
เซลฟี่
ถ่าย
ฟี่ไหม
กันสักนิด
รูปด้วยกันไหมฮะกับทั้งสามคนกันเออ
เอามาเซลฟี่เซลฟี่ค่ะ
ทุกคนอยู่กับที่ก่อนนะฮะเดี๋ยว
ทุกคนค้างไว้นะ เดี๋ยวถ่ายรูปจากข้างบนเวทีมาให้มาเห็นผู้ชมทุกคนด้านล่างเลย
ทำหน้าตาสดใสยิ้มหวานๆได้เลยนะฮะเดี๋ยวน้องไรอันน้องซันน้องฟอร์มนะครับจากยุ้งข้าวเรคคอร์ดจะได้เซลฟี่กับทุกคนในช่วงโอกาสพิเศษ moment ดีๆแบบนี้นะฮะช่วงเทศกาลวันสงกรานต์กัน
ด้านล่างด้านล่างเรายังไงดี มีท่าประจำไหมพวกเรามีท่าประจำหรือเปล่าหนุ่มๆว่าท่ายังไงดีเราเตรียมกับแม่ๆก่อนเราท่าอะไรดี ยังไงดีแม่ๆท่าอะไรคะทำท่าอะไรประจำกันบ้างอะไรดีคะ
mini heart นะอ่ะน้องบอก mini heart
อ่ะ mini heart น้องบอก mini heart โอเคน้องบอก mini heart
ส่งใจกันมาฮะทุกคน นี
โอเคด้านล่างทำค้างไว้นะ
่
ข้างหลังก็แบบว่ายกขึ้นมาสูงๆเลยเห็นหมด ยกมาสูงๆจากข้างหลังจ๋าตรงกลางก่อนนะคะตรงกลางก่อนตรงกลางก่อนเลย
ยิ้มหวานๆนะฮะหนึ่งสองสา
ยิ้มรัวๆจ้ายิ้มเลย
มยิ้มค้างไว้ยิ้มค้างไว้เดี๋ยวต้องมีวิดีโอด้วยฮะ
ค้างไว้ก่อน อย่าเพิ่งลงอย่าเพิ่งเอาลงอย่าเพิ่งเอาลงวิดีโอด้วยวิดีโอโบกไม้โบกมือโบกไม้โบกมือจ้า
วิดีโอ ดุกดิกโบกไม้โบกมือได้ฮะหนึ่งสองสา
ยกสูงสูงๆเลยจ้าโบกมือไปนั่นแหละอีกรูปหนึ่งอีกรูปหนึ่งนะเดี๋ยวอีกรูปหนึ่งภาพนิ่งอีกนิดหนึ่งภาพนิ่งอีกนิดหนึ่งค่ะ
ม ขออีกหนึ่งทีขออีกหนึ่งที
อ่ะมามามาอ่ะพวกเรามาชิดๆกันชิดๆกันชิดๆกันมา
อ่าอีกสองคนชิดๆฮะนี
โอ้โหเขามีเขามีเขามีท่ามา
่ มุมพิเศษมุมพิเศษเอามาหนึ่งสองสามและและอันนี้เซเลยอ่ะขอเสียงดังๆกับไรอันซันและฟอร์มด้วย
สุดท้ายแล้วสุดท้ายแล้ว
ขอบคุณครับ
ครั บ
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณนะคะสามหนุ่มยุคค่าเรคคอร์ดของเรามาก ขอบคุณไรอัน